จังหวัดนครนายกเป็นเมืองที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณยุคทวาราวดี จังหวัดในภาคกลางที่มีเนื้อที่ประมาณ 1,326,250 ไร่ สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบอยู่ในหุบเขาตอนเหนือ ทางตะวันออกเป็นเนินสูงและป่าเขา ติดต่อกับเขาดงพญาเย็น ส่วนทางตอนกลางและตอนใต้เป็นที่ราบลุ่ม อาชีพหลักของประชากรจังหวัดนครนายก 75% อยู่ในภาคเกษตรกรรม ซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกประมาณ 775,091 ไร่ ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ทำสวน ปลูกผัก และเลี้ยงสัตว์ นครนายกถือเป็นจังหวัดยอดฮิตของคนไทย ที่ใครๆก็อยากจะมาเยือน เพราะที่นี่มีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากมายทุกรูปแบบ ทั้งศิลปะ วัฒนธรรม วัดวาอาราม น้ำตก ป่าเขาลำนาวไพร เขื่อนสวยน้ำใส และมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ดังคำขวัญที่ว่า เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางาม น้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ ในการรักษาความมั่นคงภายใน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายก มีหน้าที่ วางแผน อำนวยการ ประสานงาน บูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคง ภายในราชอาณาจักร เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และความสงบเรียบร้อยของสังคม ดำเนินงานด้านมวลชน เพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ และดำเนินการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน มอบหมายในพื้นที่จังหวัด
ในการปฏิบัติของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายกนั้น เรามีผู้ว่าราชการจังหวัด ถือว่าเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายก เราจะปฏิบัติงานภายใต้การสั่งการและการกำกับดูแลของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ภารกิจแรกนะครับ ในพื้นที่เราจะต้องทำการประเมินภัยคุกคามที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นนั้น ในพื้นที่เราจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ด้านนะครับ ด้านแรกภัยคุกคาม ของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับหรือเราเรียกว่าภัยคุกคามความมั่นคงของรัฐ ประการที่2นะครับภัยคุกคามทางด้านสังคม ประการที่3ภัยคุกคามจาก พันธกรณีระหว่างประเทศ และประการสุดท้ายภัยคุกคามทางด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพลังงานและอาหารนะครับหลังจากที่เราประเมินภัยคุกคามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ภารกิจที่2เราก็ต้องมาทำการ อำนวยการบูรณาการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขภัยคุกคามเหล่านั้นเพื่อให้ได้เป็นข้อปฏิบัติออกมา ประการที่3หลังจากเราได้ข้อปฏิบัติแล้วเราจะต้องลงไป กำกับดูแลการปฏิบัตินั้นให้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ ประการสุดท้ายคือการกำกับดูแล และการติดตามประเมินผลการปฏิบัติครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามอะไรก็ตามผู้ว่าราชการจังหวัดจะสั่งการให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายกดำเนินการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ เมื่อเราได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเราก็จะกำหนดเป็นแผนการปฏิบัติออกมาแล้วเราก็จะจัดชุดลงไปปฏิบัติงานร่วมกันนะครับมีการกำกับดูแลทุกขั้นตอนครับ
ในส่วนของการเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานและอาหาร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายก ได้ดำเนินโครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์ รักร่วมใจ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับคนในท้องถิ่น
สำหรับผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์รักร่วมใจแล้วนะครับ ประชาชนได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งธนาคารนะครับ เรามีเมล็ดพันธุ์นะครับ เป็นของเราเองนะครับ สามารถเพาะขยายพันธุ์ต่อได้ โดยไม่ต้องไปซื้อจากตลาด เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ ทรงคุณค่าเป็นทรัพย์สมบัติของชาตินะครับ ซึ่งเราสามารถเก็บรักษาได้จนถึงชั่วลูกชั่วหลานของเรา การเก็บการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราเลือกคัดเลือกเมล็ดพันธุ์จากต้นพันธุ์และผลผลิตที่สมบูรณ์ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์เป็นของตนเอง หรือว่าในขณะนี้โควิด -19 นะครับ นี่ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่ปกตินะครับ ประชาชนเกษตรกรก็มีเมล็ดพันธุ์เอาไว้เพาะปลูกไว้ที่ครัวเรือนนะครับ ไว้สำหรับเป็นอาหารประจำครัวเรือนของประจำชุมชน
การดำเนินการของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายก ด้วยการแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านต่างๆ ครอบคลุมทุกมิติ ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติและมีความสุข
เมื่อก่อนนี้ผมขออนุญาตนะครับผมมาตั้งแต่ปี 46 เนี่ยพื้นที่แถวนี้เขาจะเน้นปลูก ข้าวกันอย่างเดียวครับ เขาไม่รู้จักการปลูกผัก เขาปลูกผักเขาหาผักกินก็โดยธรรมชาติครับณขณะนี้กรมน.ได้มาอบรมพวกชาวบ้านแถวนี้ ได้ให้ทุกคนทุกหลังคาเรือนได้ปลูกผักกินกันโดยตลอดแต่ ทุกวันนี้ชีวิตของชาวบ้าน ก็ดีขึ้นนะไปตามท้องตลาดหรือไปบ้านใครเนี่ยก็มีผัก จักรพันธ์ลายเสือม่วงสิรินธรขายก็เกือบทั้งนั้นแหละครับ
แต่ก่อนนี้แต่ละวันเราไม่มีรายได้เลยนะคะ ก็หลังจากหน้านาก็คือเราก็รอแค่วันรับจ้างไปหารับจ้างทั่วไป ก็บางวันก็มีงาน บางวันก็ไม่มี ก็เราก็ได้เข้าร่วมโครงการกับอบต.เขาพระ คือนำเมล็ดพันธุ์พระราชทานมาปลูก เพื่อไว้กินไว้ขาย ขอขอบคุณหน่วยงานกอรมน.จังหวัดนครนายกนะคะ ที่สนับสนุนเมล็ดพันธุ์พระราชทานมาให้กับดิฉันนางสาวอำไพพรหมาลัย ตอนนี้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
การพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงภายในนั้น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายก มุ่งเน้นการป้องกัน การแก้ไข และลดเงื่อนไขของปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง และการพัฒนาคนและชุมชนในพื้นที่เป้าหมายที่มีความเสี่ยงทางความมั่นคง โดยให้ความสำคัญกับการดำเนินงานอย่างบูรณาการในกระบวนการด้านเศรษฐกิจ สังคม และการป้องกันประเทศอย่างประสานสอดคล้อง นำไปสู่ความสมดุล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน และก่อเกิดประโยชน์สุขของประชาชน